Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้ทำการ ใส่ปุ่มกด สั่งงานสวิตช์เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากที่ของเดิมที่หลุดออกมานะครับ ก็ ต้องเปิดยกชุดหน้าจอนะครับ แล้วก็วงจรทุกอย่างนะครับ เพื่อใส่ ตัว ปุ่มกดแล้วก็ชุดสปริง แล้วก็เกือกม้าตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ก็ตรงนี้ ทำการชาร์จได้ตามปกตินะครับ กลับมาชาร์จได้ตามปกตินะครับ ไฟ สถานะเซ็นเซอร์ทำงานได้ตามปกติ ชาร์จไฟก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะมาดูตัวปุ่มกดเปิดปิดไฟนะครับ นี่นะฮะกดเปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ ปิดไฟ นะครับ เปิดไฟ เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับ สตาร์ทไปจับสัญญาณ จี พี เอส ได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้าน RockleeBike แล้วก็ยินดีให้บริการครับคุณครับ